ทริปเพื่อเติมเต็มฝันของแฟนบาสปี 2025 ออกแล้วนะคะ
ถ้าเกิดยื่นมือไปเนี่ยคือสามารถแท็บมือกับนักกีฬาได้แล้ว
รอบนี้จัดให้ทุกท่านครบถ้วนทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกในซีรีส์ Absolute สมบูรณ์แบบที่สุด Absolute West San Francisco LA ออกเดินทางวันที่ 13-20 มีนาคม ซูเปอร์สตาร์อัดแน่นเพียบทั้งเลบรอนเจมส์ แอนโทนีเดวิส สเตฟานเคอรี คาวายเลนอร์ด เควินดูแรนต์ เดวินบุ๊กเกอร์ เดมาเดโรซาน Absolute East Boston Philadelphia New York ออกเดินทางวันที่ 3-10 เมษายน นี่ก็ได้ชมซูเปอร์สตาร์เพียบค่ะ คู่ 2J เจสันเททัม เจเรนบราวน์ แอนโทนีเอ็ดเวิร์ด โจเอล เอมบีด เควินดูแรนต์ เดวินบุ๊กเกอร์ เจเรนแบรนสัน พิเศษสุดๆ พร้อมทัวร์ locker room ของนิวยอร์กนิกส์ด้วย เที่ยวครบประสบการณ์สุดประทับใจแบบนี้รับจำนวนจำกัด รีบสำรองที่นั่งด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุกับบินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงทีม Philadelphia 76ers กันค่ะ เกี่ยวกับคำถามที่แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยต้องการหาคำตอบด้วย และข่าวใหญ่เมื่อวานล่าสุดเลยค่ะ ทางผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์ได้ส่งจดหมายส่งสารนะคะ ยื่นข้อเสนอมาให้กับกลุ่มเจ้าของทีม Philadelphia 76ers เกี่ยวกับการสร้างสนามใหม่นี่แหละค่ะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปฟังกัน ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ Absolute ของพวกเราค่ะทั้ง Absolute West แล้วก็ Absolute East Absolute East เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะมิเน่รอบนี้เพื่อนๆเนี่ยจองเข้ามาเยอะมาก เกือบจะเต็มแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ รีบ add ไลน์เลยค่ะเพื่อนและเข้ามาสำรองที่นั่งกันเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ค่ะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กันค่ะ เริ่มกันที่การสร้างสนามใหม่ก่อนเลยค่ะมิเน่เพราะว่าข้อเสนอเนี่ยดูแล้วน่าสนใจเลยทีเดียว
ครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับไปเล่าให้เพื่อนๆฟังสักนิดหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าทางกลุ่มเจ้าของทีมของ
ค่ะ
Sixers เองเนี่ยต้องการที่จะสร้างสนามแห่งใหม่ของพวกเขาเองเอาเข้ามาอยู่กลางเมืองเลยนะครับมาอยู่ที่downtown แล้วก็เป็นการสร้างสนามเป็นการระดมทุนส่วนตัวนะครับคล้ายๆกับทางสนามของ
อือหือ
Golden State Warriors แล้วก็ LA Clippers ไม่ได้วุ่นวายกับภาษีของชาวเมืองเลย ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ผ่านมาแล้ว 2-3 ปีก็ยังไม่เห็นความคืบหน้าเกิดขึ้นเพราะว่าเป้าหมายของพวกเขานะครับต้องการสร้างสนามแห่งใหม่อันนี้เนี่ยให้เสร็จภายในฤดูกาล
อืม
2031-2032 เพราะว่าจบฤดูกาลปี 2031 ปุ๊บเนี่ยการเช่าสนาม Wells Fargo Center ก็จะสิ้นสุดลงเช่นเดียวกันพวกเขาไม่ต้องการที่จะเช่าสนามแห่งเดิมต่อไปอีกนะครับทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์ของพวกเขาสักหน่อยเพราะว่าทางทีมเนี่ยก็ต้องมีช่วงกำหนดการต่างๆเอาไว้นะครับในการก่อสร้างสนามแห่งใหม่นี้เพื่อนๆลองดูนะครับภายในปี
อืม
2022 ถึง 2024 ทางทีมจะต้องได้รับการอนุมัติก่อสร้างสนามจากสภาเมืองและก็ทางรัฐเพนซิลเวเนียและพอเข้าสู่ช่วงปี
อืม
2024 ถึง 2026 ทางทีมสถาปนิกและก็ทีมออกแบบจะต้องเริ่มเดินหน้าในการทำแบบสนามให้เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงปี 2026-2027 จะต้องเคลียร์พื้นที่ต่างๆครับที่จะทำการก่อสร้างว่าจะเป็นตึกเป็นสถานที่ต่างๆจะต้องทำให้พร้อมจริงๆและในช่วงปี 2028-2031 คือช่วงเวลาที่จะก่อสร้างจริงๆนะครับให้เสร็จพร้อมตามที่ตั้งใจพอเห็นไทม์ไลน์แบบนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
อืม
2022 ถึง 2024 ที่ทางทีมรอการอนุมัติจากสภาเมืองจากรัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยมันยังไม่มีความคืบหน้าจุดนี้เนี่ยนะครับน่าสนใจ
แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะคะมิเน่ทำไมพวกเขาถึงไม่ได้รับการอนุมัติสักทีอะคะ
ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับของทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนมีเหรียญ2ด้าน
อืม ค่ะ
แน่นอนว่าการสร้างสนามเนี่ยมันก็จะต้องมีฝ่ายที่ได้ผลประโยชน์ และก็ฝ่ายที่เสียผลประโยชน์ สนามแห่งใหม่อย่างที่บอกนะครับว่าจะเอาเข้ามาอยู่กลางเมืองมาอยู่downtown มันจะใกล้เคียงกับบริเวณที่เรียกว่าไชน่าทาวน์ครับ และพอมีการศึกษาพื้นที่เพิ่มเติมนะครับมันจะมีกลุ่มที่อยู่ในส่วนของร้านอาหารร้านค้าต่างๆบริเวณไชน่าทาวน์กว่าครึ่งหนึ่งที่จะเสียผลประโยชน์นะครับจากการสร้างสนามแห่งใหม่นี้มันก็เลยมีการประท้วงมีการต่อต้านการก่อสร้างครั้งใหม่ครั้งนี้เนี่ยแหละครับของทีม
อืม
Sixers เองประกอบกับมีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับพื้นที่บริเวณที่จะทำการก่อสร้างเกี่ยวกับการบริหารจัดการเกี่ยวกับการจราจรเนี่ยแหละครับจึงได้รับผลกระทบทางลบมากมายเต็มไปหมดเลยเพราะว่าตามที่ศึกษามานะครับถ้าเกิดว่าแฟนๆที่เข้ามาชมในสนามเนี่ยมีการขับรถยนต์ส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมากกว่า
อืม อืม ค่ะ
40% ขึ้นไปจากพื้นที่ต่างๆนะครับที่จะเข้ามาชมสนามเนี่ยมันจะทำให้การบริหารจัดการของการจราจรต่างๆเนี่ยเอาไม่อยู่ 40% นี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าแฟนๆเหล่านั้นเนี่ยจะมีการขับรถส่วนตัวมามากแค่ไหนและพอมีการศึกษาออกมาแบบนี้นะครับจึงทำให้เกิดการต่อต้านที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
อย่างที่บอกว่าโดยเฉพาะกลุ่มร้านอาหารกลุ่มร้านค้าต่างๆบริเวณเหล่านั้นเราก็เห็นแล้วนะครับทีมบาส NBA เนี่ยที่อยู่บริเวณไชน่าทาวน์เนี่ยคล้ายๆกับของ Washington Wizards
อ่าฮะ
อันนั้นเนี่ยอยู่บริเวณไชน่าทาวน์จริงๆตอนแรกพอมาเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าโอ้ตรงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจน่าจะ เรียกอะไรฟุ่งเฟืองรุ่งเรืองนี่ใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับพอก่อสร้างสนามเสร็จปุ๊บเนี่ยร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็ค่อยๆทยอยหายไปครับบริเวณไชน่าทาวน์เหล่านั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว
อา อือฮึ พอเวลาจะก่อสร้างอะไรใหญ่ๆแบบนี้นะคะมิเน่เราเจอคนท้องถิ่นเนี่ยต่อต้านไม่ยอมรับแม้ว่าทางทีมค่ะจะสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดก็ตามเนี่ยมันลำบากจริงๆนะแล้วอย่างนี้พวกเขาจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรอะคะ
ใช่ ก็อันนี้เนี่ยแหละครับถึงเป็นที่มาที่ไปของข่าวล่าสุดเมื่อวานนี้ที่แอดมินตูนบอกผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับส่งจดหมายส่งสารมาถึงกลุ่มเจ้าของทีมของ
อือหือ
Philadelphia 76ers เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทางนิวเจอร์ซีย์เองเนี่ยเขาเคยมีทีมบาส NBA นะครับนั่นคือ New Jersey Nets แต่สุดท้ายแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ Brooklyn Nets ในช่วงปี
ค่ะ
2012 หลังจากนั้นนิวเจอร์ซีย์เนี่ยก็ยังไม่มีทีมเลยทางผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์ยังได้พูดเพิ่มเติมรายละเอียดในจดหมายนะครับบอกว่าพร้อมต้อนรับพร้อมสนับสนุนทุกอย่างเริ่มกันที่เครดิตภาษีเงินก่อนเลยครับ 400 ล้านเหรียญมหาศาลมากๆนะครับ
อือหือ อ่า จริงค่ะ
นี่ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับทางทีม Philadelphia 76ers แบบมหาศาลมากๆเลยเท่านั้นยังไม่พอนะครับผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์คนนี้เนี่ยยังทำภาพจำลองภาพสนามจำลองเป็นแบบ
อืม อืม
3D เลย ลงใน X ส่วนตัวของตัวเอง ชวนมาอยู่ที่เมืองแคมเดนรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับพอพูดแบบนี้ปุ๊บเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันไกลเหลือเกิน แต่ลองดูภาพนี้ก่อนนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือสนามเวลฟาโกเซ็นเตอร์ด้านขวาเนี่ยคือเมืองแคมเดนรัฐนิวเจอร์ซีย์จะมีแม่น้ำเดลแวร์นะครับแบ่งรัฐนิวเจอร์ซีย์กับรัฐเพนซิลเวเนียแค่นั้นเอง
อือฮึ
อยู่ใกล้กันมากๆนะครับขับรถมาเนี่ยประมาณ 15 นาทีเท่านั้นเอง จริงๆแล้วทาง Sixers เองเนี่ยเขาก็มีศูนย์ฝึกทีมของตัวเองนะครับอยู่ที่เมืองแห่งนี้ด้วย
อ่าฮะ
เรียกว่าก็คุ้นเคยอยู่แล้วในเมืองแคมเดนของรัฐนิวเจอร์ซีย์พอทางผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์ส่งจดหมายมาแบบนี้นะครับทางกลุ่มเจ้าของทีมของ Philadelphia 76ers เองเนี่ยเขาก็รู้สึกปลาบปลื้มนะครับเขาก็รู้สึกดี
อืม
เพียงแต่ว่าเขาก็ตอบกลับไปนะครับเขาบอกว่าเขาขอเก็บไว้เป็น option เก็บไว้เป็นทางเลือกก่อนเอาไว้รับวิจารณาเอาไว้ แต่สุดท้ายแล้วความตั้งใจของกลุ่มบริหารกลุ่มเจ้าของเนี่ยก็ยังอยากจะให้ทีม Sixers เนี่ยอยู่ในเมืองฟิลาเดลเฟียต่อไปครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อย่างที่มินเอเคยเล่ามาก่อนหน้านี้นะคะว่า Sixers เนี่ยตั้งชื่อตามปีที่อเมริกาประกาศอิสรภาพนั่นก็คือปี 1776 ค่ะ ก็เป็น 76er นะคะคือปี 76 ด้านหลัง 2 ตัวเนี่ยแหละค่ะระฆังที่ตีอยู่กลางสนามก่อนแข่งอะไรประมาณนี้นะคะล้วนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างของทีม Sixers เนี่ยมีความผูกพันกับเมืองค่ะ แล้วก็ประเทศอเมริกาอย่างมากตูนว่าถ้าหากว่าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยเขาก็คงไม่ย้ายเมืองหรอกค่ะ
เห็นด้วย
ทีนี้นะคะ เรื่องทั้งหมดเหล่านี้ค่ะก็เป็นเรื่องปวดหัวของกลุ่มเจ้าของทีม และในส่วนของผู้เล่นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ล่ะค่ะเอมิเนคิดว่า roster ของเขานั้นนิ่งแล้วหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดฤดูกาลเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วค่ะ มีอะไรที่แฟนบาสอย่างพวกเราน่าสนใจต้องจับตามองกันบ้าง
ครับในส่วนของ Sixers นะครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่า roster ของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างนิ่งแล้ว และพอให้มินตูนพูดถึงการเปิดฤดูกาลนะครับก็ขอย้ำกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าฤดูกาล NBA ฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้เนี่ยเปิดในวันที่ 23 ตุลาคมเช้าตามเวลาของบ้านเรานะครับและพอพูดถึงทีม
ค่ะ
Sixers ขอขายของสักนิดหนึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะไปดูโจเอล เอมบีดอยากจะดูพอลจอร์จในสนามตัวเป็นๆในสนามนะครับอย่าลืมวันที่ 3 ถึงวันที่ 10 เมษายนนะครับกับ
ค่ะ
Absolute East ของพวกเราครับรับรองครับประทับใจและก็สนุกแน่นอนถ้าเกิดใครว่างไปสนุกด้วยกัน
แล้วตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วด้วยนะคะเพื่อนเพื่อนๆ sign up มาเยอะมากเลยต้องขอขอบคุณที่ให้ความสนใจค่ะ
ในส่วนของเรื่องที่ควรจับตานะครับของ Sixers เนี่ยเรื่องคำถามต่างๆนะครับคำถามแรกคำถามหลักเลยเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเรื่องของสภาพร่างกายของโจเอล เอมบีดดังนั้นในเรื่องนี้เนี่ยขอละเอาไว้เป็นเรื่องที่ควรเข้าใจอยู่แล้วว่ายังไงก็เป็นเรื่องที่สำคัญแต่เรื่องที่อยากจะให้เพื่อนๆจับตาดูณเวลานี้นะครับเป็นเรื่องของพอลจอร์จมากกว่าแน่นอนว่าโจเอล
อืม ค่ะ
เอมบีดสภาพร่างกายของโจเอล เอมบีดไม่ใช่คนเดียวนะครับที่สำคัญสภาพร่างกายของพอลจอร์จเองด้วยก็สำคัญเช่นเดียวกันแต่ย้อนกลับไปเนี่ยตลอด 5 ฤดูกาลที่เขาอยู่กับ
อืม
LA Clippers เนี่ย เพื่อนๆลองคิดดูนะครับเขาพลาดการลงสนามทั้งหมด 147 เกมจาก 400 เกม เพราะว่าในปี 2020 เนี่ย NBA เล่น 72 เกมนะครับก็เลยทั้งหมด 5 ฤดูกาลก็เลยเป็น 400 เกม ไม่อย่างนั้นจะต้องเป็น 410 เกม เขาพลาดเป็น 147 เกมเนี่ยคิดเป็นเพียงแค่ 36% ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อย การลงสนามของพอลจอร์จเนี่ยถือว่าค่อนข้างดี
อืม
เราต้องมาติดตามชมกันนะครับว่าในฤดูกาลนี้ที่ทางทีม Sixers เนี่ยจ่ายไป 4 ปี 212 ล้านเหรียญเนี่ยพอจอร์จจะทำหน้าที่ของตัวเขาคุ้มค่าแค่ไหน จะลงสนามต่อเนื่องไหมจะเป็นหมัด 1-2 ที่ดีให้กับโจเอล เอมบีดแล้วก็ไทริสแม็กซี่หรือเปล่า พอพูดถึงไทริสแม็กซี่นะครับเราไปต่อกันที่เรื่องที่ 2 ที่อยากจะเพื่อนๆจับตาดูก็คือไทริสแม็กซี่เนี่ยแหละย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลแห่งชีวิตของตัวเขาเลยนะครับมันก็เลยทำให้ทีม
ค่ะ
Sixers เนี่ยที่เจอปัญหาการจากไปของเจมส์ฮาร์เดนที่ไปอยู่กับ LA Clippers เนี่ยแทบจะไม่มีผลกระทบเลย
อืม
เพราะว่าการเล่นชั้นยอดของไทริสแม็กซี่เนี่ยแหละเข้ามา save ทีมเข้ามาเสริมให้กับเป็นเหมือนเป็นหมัด 1-2 ให้กับโจเอลเอมบีดในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเฉลี่ย
อืม
25.9 แต้ม 3.7 rebound 6.2 assist ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยคือดีที่สุดในชีวิตการเล่นของไทริสแม็กซี่เลยนะครับ
ค่ะ
นี่คือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงติด All Star ถึงคว้ารางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแห่งปี แต่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยแหละที่ทางทีมได้พอจอร์จเข้ามาปุ๊บเนี่ย แน่นอนว่าโอกาสในการสัมผัสลูกบาสนะครับโอกาสในการยิงต่างๆของไทริสแม็กซี่ยังไงก็ต้องน้อยลง
อืม ค่ะ
ทีนี้พอน้อยลงปุ๊บแล้วเนี่ยทั้ง 3 คนครับทั้งไทริสแม็กซี่พอจอร์จแล้วก็โจเอลเอมบีดเนี่ย3คนนี้จะมีการเล่นร่วมกันเป็นยังไง
อืม
จะสามารถทำเป็นแบบ Big Three ได้หรือเปล่า ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยไทริสแม็กซี่จะไม่ใช่ตัวเป้าในการทำแต้มอีกแล้วนะครับเขาคือตอนในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเป็นเบอร์ 2 ในการทำแต้ม คราวนี้เนี่ยอาจจะเป็นเบอร์ 3 ก็เป็นไปได้
อืม
ดังนั้นงานหลักๆของไทริสแม็กซี่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้คือการเล่นเป็น playmaker ตัวของเขาเนี่ยจะต้องพยายามสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้ม จะต้องเป็นตัวเชื่อมให้กับพอจอชต้องเป็นตัวเชื่อมให้กับโจเอลเอมบีดนี่คือความสำคัญของไทริสแม็กซี่ถ้าเกิดเขาทำได้ฤดูกาลหน้าซิกเซอร์สนุกแน่นอน และเรื่องที่ 3 ครับเรื่องสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับนั่นคือกลุ่มนักกีฬาที่เข้ามาใหม่ โดยเฉพาะเกอร์ชอนยาบูเซเล่เนี่ยแหละครับที่เพิ่งเอาเข้ามาล่าสุดเลยเนี่ยจะมีผลงานเป็นยังไง ย้อนกลับไปในการแข่งขันฟีบ้าโอลิมปิกที่ผ่านมาเนี่ยเกอร์ชอนยาบูเซเล่นี่ทำผลงานโดดเด่นแล้วก็ประทับใจจริงๆนะครับการที่ Sixers เอาเขาตัวของเขามาร่วมทีมได้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินถ้าเกิดยาบูเซเล่มาอยู่กับ
ค่ะ
Sixers แล้วยังมีผลงานที่โดดเด่นแบบในโอลิมปิก อันนี้ Sixers เนี่ยโลดแล่นแน่นอน แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่ายาบูเซเล่ที่โดดเด่นในฟีบ้าเนี่ยเป็นกฎของฟีบ้าเส้น
อ่าฮะ
3 คะแนนก็ของฟีบ้าขนาดสนามที่เล็กกว่าก็ของฟีบ้า pace ในการเล่นต่างๆ ก็คนละ pace กันใน NBA ใน NBA เนี่ยค่อนข้างเร็วมาก และเกมมันยาวนานมีตั้ง 82 เกม สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ท้าทายเหลือเกิน มาดูกันซิว่ายาบูเซเล่เนี่ยจะสามารถปรับตัวได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเขาปรับตัวปรับสภาพการเล่นต่างๆ เข้ากับ NBA ได้ อนาคตก็สดใส แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยการกลับมาสู่ NBA ครั้งนี้ของยาบูเซเล่ก็อาจจะค่อนข้างสั้น ดังนั้นนี่คือ 3 เรื่องนะครับที่น่าจับตาน่าติดตามเหลือเกินของ Sixers ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับ
สำหรับตัวตูนนะตูนมีความรู้สึกว่าซิกเซอร์ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะมิเน่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวอะถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยสามารถเจลกันติดนะแล้วเล่นกันได้อย่างลงตัวเนี่ยตูน
จริง
ตุนว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจเลยแหละของ Boston Celtics ในฤดูกาลที่จะถึงแน่นอน
แน่นอนครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง และนี่ก็คือเรื่องทั้งหมดของ Sixers นะคะทั้งเรื่องสนามใหม่ค่ะ แล้วก็ 3 เรื่องที่แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยน่าจับตามอง ท้ายสุดนี้ค่ะ เพื่อนๆไม่พลาดคอนเทนต์สูงๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือทีเด็ดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ